ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันนะครับพระหลวงพ่อกวยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ได้พระสังกัจจายน์มานะครับเอามาเปิดแบ่งปันทุกท่านนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากองค์แรกนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระสังกัจจายน์พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับเก่านะครับเป็นยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ หน้าคมชัดอ้วนนะครับสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ยจะมองเห็นหลังแอนๆนะครับ องค์นี้เจ้าของเดิมเขาก็ลงรักปิดทองนะครับ เลี่ยมอยู่ในกรอบเงินนะครับกันน้ำอย่างดีนะครับนี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับเนี่ยจะมองเห็นหลังแอนๆนะครับ มีกิ่งนะครับกิ่งอยู่ข้างในนะครับนี่ฮะ เนี่ยมีกิ่งข้างในนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับ สังกัจจายน์หลวงพ่อกวยพิมพ์ใหญ่นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับพระสังกัจจายน์ไม่อดไม่อยากนะครับ นี่ฮะ อยู่ในกรอบเงินอย่างดีนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ได้สังกัจจายน์มาทั้งหมดวันนี้สี่องค์นะครับสี่องค์นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับ นี่พระสังกัจจายน์เนื้อดินนะครับดินขวยปูดินอาถรรพ์ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าต่างๆนะครับ เนี่ยเนี่ยด้านหลังจะเป็นหลังแอนๆอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของพระสังกัจจายน์หลวงพ่อกวยนะครับ พระสังกัจจายน์เต็มองค์นะครับจะมองเห็น รอยประกบนะครับจะมีเบ้าประกบอยู่สองด้านนะครับบล็อกหน้าและบล็อกหลังนะครับ เนี่ยเดี๋ยวขยายทุกท่านดู ครับองค์นี้เนื้อดินนะครับเราจะมองเห็นเบ้าประกบนะครับถ้าหล่อเต็มองค์นะครับจะมีบล็อกหน้าแล้วก็บล็อกหลังนะครับแล้วจะมองเห็นตะเข็บข้างนะครับนี่ฮะ นี่ตะเข็บข้างเป็นเบ้าประกบนะครับจะมีบล็อกหน้าและบล็อกหลังนะครับ องค์นี้ด้านหลังจะมองเห็นรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ รอยนิ้วมือของผู้กดนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับเนี่ยสวยงามครับองค์นี้เนื้อจะแห้งนะครับ มองเห็นทรายเสกนะครับ เนี่ยเนื้อดินนะครับเนื้อดินสีแดงนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับ องค์นี้เขาเคลือบไว้นะครับเนี่ย เป็นสังฆจายนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับแล้วก็ลงเคลือบไว้นะครับนี่ฮะ เราจะมองเห็นรอยเขาเคลือบไว้นะครับเนี่ย เหมือนเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับเนี่ย ส่วนด้านหลังองค์นี้นะครับจะเป็นครึ่งเดียวนะครับ องค์นี้เขาจะมีบล็อกหน้าแค่บล็อกเดียวนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือกดเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่ฮะ พระสังฆจายนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ว่ามีครึ่งเดียวนะครับ จะมีบล็อกหน้าบล็อกเดียวส่วนด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือกดอย่างนี้นะครับ ครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งซีกเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อดินครับองค์นี้ เป็นเนื้อดินพิมพ์กลางนะครับครึ่งซีกนะครับนี่ฮะ พระสังฆจายนะครับ ผสมทรายเสกเหมือนกันนะครับเนี่ยด้านหลังก็จะมีครึ่งซีกคือจะมีบล็อกหน้าบล็อกเดียวนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับส่วนด้านหลังก็จะมองเห็นเป็นรอยนิ้วมือนะครับ รอยนิ้วมือของผู้กดนะครับนี่ครับ เนื้อต้องแห้งเก่านะครับได้อายุนะครับ นี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชาพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ